พากันนอนเหรอลูก พาจะนอนเหรอ พาจะนอนเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ารักจังเลย อันน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย อืมขอหยอมหน่อยจุบุจุบุหน่อย แมวดำน่ารักอันนี้แมวเทา ไปไหนเพื่อนๆปกติมีหกตัวนะเป็นโอ้โน่นโน่น ตาเอ ไฮไฮ ตาเอตาเอ ตาเอตาเอ ไฮไฮไฮ ตาใสใสโอ้ยตาใสใสตาใสใสโอ้ยตาจูบ จูบจูบช่วยช่วย <laughs> น่ารักมากเลยดมแต่ไม่เอาหน่อยพี่น้องเออ ฉันนี่ก็ดมหอมทุกวันเลย หอมตลอดเมื่อมีเวลา หน้ามันใช่นะหน้ามันใช่จังเลยดูทำหน้าจี้เนี่ยโอ้ยอ้อนจังเลยเนี่ยใครเลี้ยงนมหึใครป้อนนมหนู บอกมามีสิใครป้อนนมหนู อาจารย์ป้อนนมหนู อืมโอ้ พ่อเขาก็หอมเหมือนกันนะพ่อหอมเหมือนกัน พ่อรักเด็ก แม่ก็รักเด็กอืม แม่ไม่ใช่นางงามนะแต่แม่ก็รักเด็กเหมือนกันแม่อยากเด็กเหมือนกันเย้ยเด็กตาดำๆแบบนี้เนี่ยตาใสๆแบบนี้แม่รักมากเลย รักมากเยอะเด็กน้อยๆอ่ะเด็กน้อยๆอ่ะเด็กน้อยๆนี่เด็กน้อยๆอยู่ที่อ่ะดูที่ดูที่ดูที่ อืมตัวนี้กินอิ่มแล้วนะเนี่ยอย่าไปใกล้นะลูกอย่าไปใกล้น้ำร้อนนะน้ำร้อนน้ำร้อนลูกน้ำร้อน